เฮ้ย รู้ไหมกระทรวงอะไรทำงานหนักที่สุด
กระทรวงต่างประเทศ
ไม่ใช่
กระทรวงพลังงาน
ไม่ใช่
อะไรวะ
กระทรวงวิทย์ รู้ไหมน้ำอะไรยืนได้
น้ำแข็ง
ไม่ใช่เว้ย
แล้วน้ำอะไร
น้ำตื้น รู้ไหมหอยอะไรจับยากที่สุด
หอยเม่น
ไม่ใช่
หอยคาง
ไม่ใช่
หอยลาย
หอยแครง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
หอยนางรม
ไม่ใช่
แล้วหอยอะไรวะ
หอยแมลงภู่
This is Sparta! เอาฮัลโหลเฮ้ย อยู่ไหนนี่ กูบอกให้มึงมาสระนี่ เอาอยู่สระแล้ว เอาอยู่ไหนล่ะ กูทำไมไม่เห็น เอาไอ้เหี้ยมึงไปทำไมสระบุรีน่ะ